สำบายดีนครพนมตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเจ้าค่ะแต่ด้านหน้ารู้สึกว่าจะมีโอ้ยพายุเมฆฝน
ผู้รับเหมา
โอ้โห
ผู้รับเหมาราย
ต้อนรับแบบตั้งคณะต้อนรับเราแบบ
ผู้รับเหมารายใหญ่
น่าเกรงขามมากเลย
อำเภอทางจีน
เราจะไปกราบ
อ๋อมันจะรอดไหมโอ้หนองคายไปทางนี้
เราจะไปกราบ
ตนคราช
ปู่ศรี
สัตว์นะสัตว์นะ
สัตตะปู่สัตตนาคราชนะคะศรีสัตตนาคราชนะคะเราจะไปกราบท่านว้าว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 อีกสักครู่โอ้ยทุกคนดูสิมาถึงฝนตก
มันลากมาแล้วเอง มากเลยพายุเข้า
มาถึงฝนตกค่ะทุกคนเอ๋ย
อืม
ทำยังไงทีเนี้ยนู่นข้างหน้านะหรือว่าไปดูนี่ก่อน
อืม ดูอันนั้นมันอยู่ใต้ท้องรถแน่เลย
เนาะใต้ท้องรถเลยเหรอ
อืมใต้ท้อง
เฮ้ยดูสิทุกคนฝนตกเด้อทุกคนเอ๋ยฝนตกตอนนี้ฝนตกค่ะฝนที่ในเมืองตกค่ะตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่พญาศรีสัตตนคราชนะคะโอ้โอ้ my god
<laughs> เปิดผิด
เออเดี๋ยวละโอ้นั่นไงนั่นไงอันนั้นน่ะเรือเรือไฟค่ะเรือไฟที่เขาไหลเรือไฟไปแล้วนะคะ
เขาไหลไปแล้วใช่ไหมแม่
ใช่เขาไหลไปเสร็จแล้วแม่ออกพรรษาไงแม่
<laughs>
ใกล้ถึงแล้วฮะอือหื
โอ้ my god
อ Oh my god
อีกสี่ร้อยเมตร คุณจะถึงจุดหมาย
อีกสี่ร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมายแล้วนะคะอยู่ด้านหน้าเลยค่ะขวามือ
แต่เราลง แต่เราลงรถไม่ได้อ่ะ
ใช่ขวามือเลยค่ะเราถ่ายอยู่นี่ก็ได้มาหอดจอดถึงแล้วเด้อปูเด้อโดนบันดาลให้มีแต่แนวดีๆพุ่นน่ะเห็นแล้วนะเห็นบอน่ะเห็นแล
เออ้
วนู่นค่ะ
เห็นปู่แล้ว
เออองค์ปู่เจิญเทินอยุหันโอ้สวยงามสวยงามมากเลยเจ้าค่ะ พี่น้องเอ้ยมาหอดแล้ว มาหอดจอดถึง แต่ว่าบ่มี โอกาสบ่มีปัญญา ไม่มีปัญญาที่จะได้ลงไปกราบนะคะเออฝนโอ้ดู
ลงไปว่ากราบปู่
ลมแรงด้วยนั่นน่ะ ลมแรงมากเลยทุกคนดูสิ โอ้ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ